เมียไม่อยู่เว้ยกูไม่นี่กูเมียไม่อยู่ทำไมอะเมียมาดิมาดิเมียกูอยู่ไหนมาไอ้เฟยจะฝันศอกให้ดูถ้าเมียกูโผล่มานะนี่กูบอกเลยอันดับแรกนะ มึงมาดิดิมึงมาดิดิมาดิดิเอ๊ะมึงเป็นเฮียอะไรเมื่อวานเป็นเฮียอะไร
ฮัลโหลครับ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห เฟรมเล่นของหลวงเลยไงเล่นของหลวงอ้าวไหนว่าโสดมีเมียแล้วเหรอ ยังไม่มีผมมีที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย เฟรมนั่งเขินผัวเขานั่งขำอ๋อไม่มีผัวไม่มีผลอยู่แล้วครับ โอ้ย เอาทำไมทำไม ทำไมตูดใหญ่อย่างเลยอ่ะ
เปล่า
อะไรนะ
ตูดหน้าตบเปล่า
ตูดหน้าตบมากเลยอ่ะหน้าดังเปี้ยเปี้ยเปี้ย <coughs> วันนี้ใส่ลายดอกไหมครับเนี่ย
ลายเสือ
อุ้ยจริงเหรอนี่ใส่ลายเสือเหรอ โอ้ยอยากแบบว่าอยากโดนแบบอยากโดนเสือขย่มอะครับ เหลืองเหลืองบนเรือเลยไงชุดกุมารทองเข้ายังครับเดี๋ยวสั่งทำอยู่ครับสั่งทำอยู่แป๊บนึงรอเขือสรุปก่อนนะ ชุดกุมารทองไม่รู้มันเอามาใส่แล้วมันจะเป็นผิดกฎหรือเปล่ามันเป็นหน้าไอ้ตามันต้องเอาชุดอื่นเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อน มันได้แค่ชุดแต่ไม่ได้ตัวได้ชุดกับหัว เออ ฮัลโหลครับ
อุ๊ย
นี่พี่จะบอกให้นะในโซนเนี้ยแบบว่าเป็นที่ที่ดีที่สุดแล้วนะ หรูที่สุดด้วยนะหนู ฮัลโหล <coughs> อุ้ย <coughs> สวัสดีครับ ชุดกับหัวก็เท่แล้วใช่เหรอ
เหรอ วี ไอ พี เลยเหรอ
ใช่ วี พี เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> เอาตรงนั้นตรงนะ เดี๋ยวต้องหาเพลงเปิดสร้างวิวก่อนบรรยากาศก่อน อยากมีรูปคู่ลงทวิตจังเลยอ่ะทำไงอ่ะ เย้เอาเรื่อง เอาเรื่อง
แขนสั้น <laughs>
<laughs> แขนมันไม่ถึงอะหนู แขนไม่ถึง เอาเอาดีดีดีเนี่ยเนี่ยพี่ยกสดจัดให้แล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หันมาสิ
ก็หันมาอยู่นี่ไงเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ะหันยังได้ปะ ตรงที่โดดีโดดีโดนี่ <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ยังเนี่ย
ค้างแป๊บนึง
<laughs> จะไปค้างเหรอเพลงอะไรคิดดิ <coughs> ได้ยัง ได้ไหม เติมเติมเย้
น่ารักสมูเลยอ้อ
เออน่ารักเลยอ่ะ อันนี้นี่หนู อันนี้มีอะไรให้ครับอันนี้ให้สำหรับคนพิเศษพิเศษอย่างหนู
โอ้ยเขินอ่ะ
โอ้อ้าหนู เอางี้ดีกว่าในเมื่อเรารู้จักกันมาประมาณ
หนูเขิน
หนึ่งวันละ เอางี้พี่ขอจีบหนูแบบตรงๆเลยได้ไหม
อ้าวนึกว่าจีบกันตั้งแต่วันแรก
ไม่เอาแบบว่าแบบเป็นพิธีพิธานเลยอ่ะหนูหนูแบบหนูพร้อมที่จะเดินทางไปกับพี่พร้อมที่จะคบกับพี่ไหมพร้อมที่จะอยู่กับพี่ไหม
โอเค
โอ้ยเอางี้เลยหนูพี่ไม่ได้ขออะไรมากเลยหนูลงมาตรงนี้ได้ไหม หนูครับ เอางี้ในเมื่อแบบวันนี้แบบ เจอบรรยากาศดีๆแล้วอย่างเงี้ย หนู ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยิน
เอา เอางี้อ่ะ กดหน่อยเถอะ พี่ไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเสียวเสียวโอ๊ยเสียวเสียวเสียว พี่เก่งอีกแล้วนะ
อะไรนะ โอ้ย
กามเนี่ยเก่งอีกอะ
พี่ พี่ไม่นี่ไงพี่มันค้างไว้หน่อยไงหนูโอ้เจ็บเลยอะเจ็บอะ กูเจ็บ ตัวเขา
แต่
โอ้เจ็บ
หนูก็รู้สึกดีนะตั้งวันหนึ่งที่เรารู้จักกันหนูมีความสุขที่สุดเลย
ใช่เหรอ อ่ะ จริงเหรออันนี้พูดจริงเอาตรงๆเลยนะพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
อ๋อเหรอขอบคุณนะครับ พี่ก็ไม่เคยเจอใครเหมือนหนูมาก่อนเลยนะเนี่ยจริง
คือแบบ แค่สองชั่วโมงหนูก็ชอบพี่แล้วอะ
ๆอุ้ย ใช่เหรอ <laughs> เมียไม่อยู่เว้ยกูไม่นี่กูเมียไม่อยู่ทำไมอะเมียมาดิมาดิเมียกูอยู่ไหนมาไอ้เฟยจะฝันศอกให้ดูถ้าเมียกูโผล่มานะนี่กูบอกเลยอันดับแรกนะ มึงมาดิดิมึงมาดิดิมาดิดิเอ๊ะมึงเป็นเฮียอะไรเมื่อวานมึงเป็นเฮียอะไร มึงเป็นเฮียอะไรจำเอาไว้ มีผัวเอ้ยมีเมียไม่มีผลเข้าใจไหม พี่ซึ้งมากเลยอะหนู ฮัลโหลครับ
ครับ
หนูกินหนูจะกินแครอทพี่ไหม
ไหนอะ
นี่ไงแครอทพี่อะ โอ้โห อ่ะก็ไปกินดิ กินไหมโอ้โห ไหนไหนไม่มีเสียงเลยอะไม่มีเสียงเลย โอ้โห เอ้ย โอ้โห หนูก็เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก หวานมากเลยอ่ะ
อุ้ย พี่บอกเลยว่าพี่แบบว่าแบบ หมักมาอย่างดีนะของพี่อ่ะ
หมักด้วยเหรอพี่
ใช่หนูจะได้แบบว่าอร่อยอร่อยไง เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า หนูชอบไซส์เท่าไหร่
น้ำหนักเหรอ
ใช่
ก็ประมาณห้าห้าสี่ห้าหกเงี้ย
โอ้โห ของของของพี่มันน่าจะประมาณห้าสี่นะถ้าอยากได้ห้าหกได้เดี๋ยวพี่ไปทำให้ได้ ฮัลโหล
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปทำให้ได้เอาไหมล่ะ
หนูก็หนูก็เกรงใจ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจเพื่อหนูพี่ยอมได้ทุกอย่าง
น่ารักที่สุดเลย
ตลกตลกมีตรงข่าวพ่อไงแบบอื้อหือ ถามจริงเราเราได้กันกี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
เราได้กันกี่รอบแล้วเนี่ย เอางี้เอางี้
ถ้าไม่ถ้าไม่รวมในฝันก็เยอะอยู่
โอ้โหใช่เหรออุ้ยจะบอกนะมีในฝันด้วยอ่ะ เอางี้เอางี้พี่ขอขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ไม่
อยากฟังเสียงหนูแบบดีๆสักครั้งหนึ่งอะในชีวิตได้ไหมแบบในชีวิตเลย
ในชีวิตเลยเหรอ
อืมแบบอยากอยากได้ยินดีๆอ่ะไม่เอาอย่างเงี้ยได้ไหมขอละขอละ
แค่ประโยคเดียวนะ
อ่ะโอเค เอาหนึ่งนะ แบบรักพี่ยกซดจังอะไรเงี้ยพูดอะไรก็ได้ให้มันแบบยาวๆหน่อยอะ
ยาวๆเลยเหรอ
เออเอาเอาแบบพอดีพอดีอะแบบให้รู้ว่าแบบเฮ้ยแม่งเสียงหนูอะไรเงี้ย จะโอ๊ยจะอาจะอื้ออะไรก็ได้อะแล้วแต่หนูเลยอะ เอาพูดเอาพูดกับโอ๊ยอะไรอะอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะ อ่ะ เอ้าแล้วกูรอฟัง <laughs> อ่ะ เอ้ามันหายไปนานแล้วไอ้เหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เออดีจะเลื่อน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับจุจุจุออกโหนกระเต็งอะไรล่ะคนดูไม่ออกหรอก ฮะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ฮะ ไม่ได้ยินเลยเปิดวิปเปอร์ผิดไปเปิดไอ้นี่เปล่าเปิดถูกไหมเปล่า
ฮัลโหลครับ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห สรุปสรุปหมวยหมวยรักพี่ยกซดไหมครับ เสียงขาวจัด เสียงขาวจัดเฮีย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
แล้วที่สุด
โอ้ย เอางี้เอางี้ไหนๆเอาเสียงนี้หนูหันมาหน่อยอีกทีได้ไหม หันมาหน่อยอีกทีได้ไหมอยากได้ยินเสียงเนี้ยตอนแบบเนี้ย เนี้ย ก็ดีได้ไหม โอ้ โอ้ ฮัลโหลครับ
อืม
โอ้ย อ่ะแบบดุดันอะท่าเนี้ยดุดันได้ไหมนานๆทีพี่จะได้มีโอกาสได้ฟังอย่างเงี้ยกดอีหน่อยดี ฮัลโหล ฮัลโหล เอายังเอายังกด ฮะ เฮ้ยผัวมาปะวะ ไปไหนอะ เอาหมวยหายหมวยหาย ไปไหนอะ เฮ้ย ไม่ได้พ่อมันกูยังอยู่ในเซิร์ฟเฮีย โดนใบเหรอ บ้าตลกแล้วคนดูตลกแล้วกูโดนใบที่อะไรกูไม่ได้โดนใบ กูโดนใบที่ไหนล่ะ กูไม่ได้โดนใบ เอาเขาไปไหนอะ เอาเขาไปไหนอะ โดนใบเรื่องอะไร บ้าใครไปแจ้งเขา บ้าโดนใบข่วยอะไรเหี้ยผัวดึงแฟนเขาดึงปลั๊กก็เปล่าวะ เอาเราเล่นกันโหยเหี้ยกูไปอีกแล้วไอ้เหี้ยยงโซเศร้าอ่ะโอ้ โอ้ ทักไปไอจีแม่งเลยสัตว์ถามเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โหเซ็งเลยเครียดเลยกูงอม งอม งอมเลยอ่ะ เฮ้ยคนดูคิดว่าไงเขาจะโดนใบเหรอไม่โดนทุกคนคิดว่ามันโดนมันมีโอกาสโดนใบใครจะไปแจ้งอ่ะเอออ่ะ กูถามจริง ใครจะไปแจ้ง ปล่อยกระต่ายขาวเงียบอยู่คนเดียว โลกจิตเกินอะไร ก็เล่นมาด้วยกันตั้งนานแล้วโอ้โห เฮีย โอ้แล้วทิ้งกูกูเซ็งเลยอ่ะโอ้ยเฮียปล่อยให้กระเจ้ากระต่ายน้อยเงียบอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย